สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศใส่เบ็ดมือนี่ อุปกรณ์พร้อมแล้วขุดเหยื่อแล้วเมื่อกี้นี่ครับ ใส่เหยื่อขี้กระเดือน บรรยากาศ กุดบ่อเกลือครับมีบัวขึ้นอย่างหลายเลยปีนี้ น้ำมันใสมันเลยบัวมันขึ้นขึ้นง่าย ครับ เบิ่งบรรยากาศครับใส่น้ำฟังนี่แหละครับนี่ ใส่ฟังกุดบ่อบ่ได้ดอกครับมันสั้น ย่างขึ้นย่างลงลำบาก ครับมาติดตามกันเบิ่งนะครับ ว่ามาลุ้นนำกัน สิหมานหรือบ่หมาน นี่ครับเบ็ด หกสิบหลัง นี่เบ็ดหกสิบหลัง ครับ เหยื่อขี้กระเดือนเหยื่อขอบจักรวาล มาตรฐาน นี่นะครับ นั่นก็ฟัง ฟังกุดบอมันสั้นครับ น้ำก็หลายคือกันเป็นตาไซคือกันแต่ว่ามันสั้นแห้ง ขึ้นลงลำบาก ครับเมื่อวานที่มายางเบิ่งหม่องเป็นตาไซในบ่อ ก็พูนโซนทางบนครับ โซนขามฟังไปหมดแล้วโค้งโค้งจากกุดตัวนี้แหละครับนี่ เนี่ยที่เคยรีวิวให้เบิ่งนะครับ เนี่ยต้นตาลหลายๆนั่น มันจะโค้งไปหมดละโค้งโค้งไปแล้วก็เลี้ยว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  เลี้ยวไปก็ไปหม่องสูบน้ำกับหน้าข้าวเหนียวสองงาน ที่รีวิวให้เบิ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับ ครับขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเด้อครับหกสิบหลัง เดี๋ยวจึงคอยลุ้นนำกันว่า สิเป็นไปยังไงหมานหรือบ่หมาน ครับผม ไม้นี่เป็นไม้ใหม่เลยครับไม้แบบ บ่ทันมีไผมาใส่เลยครับ เปิด เปิดไม้แรกเลยครับนี่ ส่วนมากจะมีเขาเจ้าใส่แต่มองกัน เบ็ดเบ็ดยังบ่ทันมีไผมาลงครับ ลองมึงครับ เขาเจ้าว่าใส่เหยื่อดินมันอาจจะ เปลืองเหยื่อเนี่ยครับเพราะว่าปลาน้อยมันหลาย มันสิสวบสวบเหยื่อแล้วก็ ตอดเหยื่อกลับไปกลับมาจังซี่นะครับพวกปลาซิวปลากระเดิดมันหลาย ปลาเข็งน้อยจังซี่ เอาลองมึงครับ หมานหรือบ่หมาน พุ่นละครับยาวไปฮอดพุ่นละครับ ปลายูคาพุ่น ตรงข้ามกับต้น ต้นตาลพุ่นละครับ พูนพุ่นละครับ พูนพุ่น เบ็ดหกสิบหลังจักสิฮอดไสครับเบิ่งกันต่อไปครับ ครับก็ใส่เบ็ดมาได้ประมาณ เกือบยี่สิบหลังแล้วล่ะประมาณนี้ ก็เบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับตะเว็นกำลังสิตกดินหลังจากที่ฝนตกแห้งช่วงประมาณบ่ายสามเกือบบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสี่โมงแลงครับ แล้วก็ได้กระจางหายไปแล้ว ฝนกระจางหายมันก็เลยได้ออกมาใส่เบ็ด เบิ่งบรรยากาศรวมๆครับ ฝั่งกุด หนองมนกุดหรือว่ากุดบ่อเกลือเก่า เนี่ยตรงกลางเวิ้งนี่แหละครับจะเป็นบ่อเกลือ ไม้นี่ถือว่าไม้เด็ดคือกันแล้วครับ มีโตบ่มีโตเบิ่งมาลุ้นนำกันครับ เนี่ย แสงแดดจ้า ช่วงเวลาน่าจะประมาณหกโมงแลงครับ เนี่ย บรรยากาศ ไม้ถือว่าเด็ดแห้งครับแต่ผมก็ว่าน่าจะมีโตอยู่ครับจะต้องรอลุ้นช่วงมืดๆไปแล้วช่วงหัวค่ำแล้ว เบิ่งบรรยากาศ แสงตะเวนตกดินสะท้อนใส่ แม่น้ำ ปีนี้ผมมาบัวแดงที่จะเกิดงามคักเลยนะครับนี่มันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เป็นกอเป็นกออยู่ อีกบ่โดนมันสิแพร่กันไปทั่วเลยบัดนี้มันก็สิออกดอก ปลาก็สิ หลายขึ้นครับเพราะว่า มันมีหม่องลี้หม่อง หลบนะครับ เพราะว่าปลาใหญ่ก็สิกินมันยากพวกปลาอีไทยปลา ขาวม่นปลา กุล่ามปลา ปลากุมปลาสร้อยเนี่ยจะหลายครับ เพราะถ้ามีถ้ามีไอ้บัวนี่จะเฮ็ดให้ ธรรมชาติกลับคืนมาครับตะกี้มันแปลนแห้ง เนี่ยมันจะเริ่มกลับคืนมาครับปลากะทิหลายขึ้นแล้วบัดนี้ หาอยู่หากินก็สิง่ายขึ้น ครับขออนุญาตใส่เบ็ดต่อกันครับ เพื่อจะเป็นการเสียเวลาต่อไปครับ ครับก็มายามเบ็ดนำกันครับบัดนี้หลังจากใส่แล้ว บัดนี้ก็กลับไปกินข้าวอยู่บ้านแล้วก็ออกมา มา ยามเบ็ด มาสิยามรอบเดียวครับแล้วก็สิกลับ เมือเฮือนนอนเลย มื้อเช้าจังมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนลิ่นๆพ่อ จอกแจ๊กจอกแจ๊กพ่อเหมือนเหมือนประมาณมาเป็นเม็ดห่างๆ ลิ่นลิ่นบางๆ แต่ก็บ่พอเปียกดอกครับ มาลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่ง ถ้าหลังใดติดนะครับ ก็ใส่เบ็ดก็ย่ามกลับ ย่ามกลับตอนก่อนสิไปกินข้าวก็ได้สามโตครับปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาขะแยงตัวหนึ่ง หลังนี้เหยื่อเบิด ครับก็ย่ามเบ็ดมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เบ็ดที่ใส่น้ำมันนาก่อนครับใส่ไว้อยู่สี่หาหลัง อยู่ฝั่งกุดนี่แหละ หลังนั้นยามมาแล้วครับ ดุกใส่งามๆเลยครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ หลังนั่นก็ติดตอนยามกลับครับ หลัง หลังพุ่นหลัง อยู่มุมกันแท้มัน มาหลังนี่ติดอีกครับ ถือว่าคุ้มแล้วครับใส่ในงานหน้า สองหลังใส่ปลาดุกสองตัว ครับก็มาพอหลังนี่ อยู่ในกุดอยู่ หลังในกุด ติดปลาขะแยงครับ ใส่ปลาขะแยงครับตัวงามอยู่นะครับ ขะแยงใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บด้วยครับ ครับก็ย่ามเบ็ดมาเรื่อยๆครับ มาหลังมงกีมงนี้ติดเอียนครับกินเลือกแห้งปลด ปลดออกแล้วครับ แล้วมาหลังนี่มีอาการครับนี่ มีอาการปลาคอครับปลาคอ นี่ครับผมขออนุญาตเก็บนะครับ ขออนุญาตเก็บปลากัน ครับก็ย่ามเบ็ดมาเรื่อยๆครับ มา มาเบิ่งหลังนั่นครับมีอาการครับมาลุ้นเบิ่งว่าปลาหยัง ปลาหยังโอ้ปลาดุกดุกดุก ดึงแบบนี้ปลาดุกครับ ดุกดุกดุก ดุกใส่งามๆเลย ติดติดแต่โดนแล้วมั้งเนี่ย ครับเก็บปลากันนะครับ ครับได้แล้วครับดุกใส่ งามๆเลยครับตัวนี้ ได้ดุกอีกดุกหนึ่งแล้ว ครับขออนุญาตเก็บกันครับ ครับกลับมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับ ฝนลงเม็ดบางอย่างแห้งเลยตอนนี้ เริ่มอันตรายแล้วถุงกับเดี๋ยวมาใส่โทรศัพท์ไว้ ครับกสิไทยหลังนี่หลังสุดท้ายเลยเด้อครับพอดีมาติดปลาเสื่อมใหญ่ครับ ขออนุญาตปลดปลากันครับปลาเสื่อมใหญ่ครับมันมันมัน ครับก็สรุปผลงานนะครับมื้อนี้ รอบยาม ก่อนนอน กับตอนหัวค่ำหลังใส่เบ็ดแล้ว ก็ได้ปลาคอสองตัวปลาดุกห้าตัว ปลาขะแยงสองตัวเอียนตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาเสื่อมตัวหนึ่งครับ นี่ครับผลงานของ คืนนี้ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับเอาไว้สำนี้ครับมื้ออื่นเช้าค่อยว่ากันใหม่ ครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าของวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็มากู้เบ็ดนำกันครับ มาเบิ่งเบ็ดมากู้เบ็ดนำกันครับ น้ำฟังกุดหนองม่อนกุดบ่อเกลือเนี่ยหลายกว่ากุดบ่อครับเพราะว่าเขาจะมีท่อหลอดอยู่หมองนั้นนะครับ น้ำไหลไปอย่างเฮี้ยงเลยครับ มันกกยูคานะครับ มันจะมีท่อ พี วี ซี อยู่ ยามหน้าแล้งเขาให้น้ำมันเสมอกัน ตอนนี้น้ำฝั่งพุ่นหลายกว่ามันไหลมาฝั่งพี่ครับ นี่ครับ ท่อฝังไว้ตั้งแต่โดนละแต่เก่านี่หม้องนี้มันรวมกันนะครับ มันอบต.เขามาแบ่ง ออกให้ชาวบ้านได้สัญจรไปมา สะดวกหรือบ่ต้องอ้อมไปทาง สะพานต้น ต้นกุดบอครับ อยู่ฝั่งข้างหลังนะครับ มันไกลแฮง ครับครับเดี๋ยวมาเบิ่งเบ็ดนำกันนะครับ ครับเบ็ดเหลือหกเจ็ดหลังก็ได้เอามาใส่ ทางย้อนไปหาไปหาหมู่บ้าน แต่ว่าปลาขึ้นมาอยู่ในนี่หลายแล้วครับ นี่ครับ มื้อหน้าสิได้ใส่น้ำเลาะ คลองหน่อยนะครับนี่ บ่ใส่ในกุดดอกครับใส่ในกุดมัน บ่ค่อยมีปลามีแต่ปลาน้อย มีอยู่แต่ว่ามันมันบ่ค่อยกินเหยื่อหรอกครับเหยื่อมันหลายแนวกินหลาย นี่ครับ ระดับน้ำท่วมปีหกห้าที่ผ่านมาครับ นั่นเลยครับกันดำๆนั่นครับ เครื่องเสาไฟฟ้าครับ เนี่ย คลองนี่แหละครับเดี๋ยวสิได้ใส่ เทื่อหน้านี่ครับ เนี่ย นะครับแนมไปในเสาไฟฟ้าก็จะเห็นเป็นกันดำๆ เนี่ยถ่วมหัวไฮลิฟครับเจ้าเนี่ยถ่วมหัวจน โอ้ มาฮอดเบ็ดแล้วครับนี่ เบ็ดหกเจ็ดหลังเหลือก็เอามาใส่อยู่หม่องหกหกนี่ครับ คุณ แนมไปเห็นยึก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 อยู่ครับ มีอาการเลยครับหลังแรกเอ้ยหลังที่สาม นะครับ นั่นครับ เชือกแกว่งไปแกว่งมาอยู่นะมันเปลี่ยนบ่มีแนวเกาะ มากูเบ็ดน้ำกันมาหลุนน้ำกันครับ นี่หลังแรกครับ ครับผมกูเบ็ดน้ำกันนะครับที่ทายบ้างมาทายบ้างนะครับ บรรยากาศก็ยามเช้าก็จังซี่แหละครับประมาณเนาะ ตีห้าสี่สิบตีห้าห้าสิบแล้วครับกำตะเวนกำลังสิขึ้น มองนี้เป็นตะไคร้แห้งครับหก แล้วปลาจะขึ้นมาจากกุดนี่มาออกไข่ออกแม่ไผ่โลกอยู่นี่หลาย คุณ ไปลุ้นเบ็ดไปลุ้นเบ็ดนำกันครับ ลุ้นเบ็ดหลังนี้ก่อน เบิ่งปลานำกัน หลังหนึ่ง นี่โอ้หลังนี้มีอาการครับหลังนี้มีอาการสองหลังติดกันเลย นี่หลังนี้มีอาการครับ หลังบนกระดิ่งอยู่ ดุกดุกดุกครับดุกดุกอยู่นี่ดุกหลายเลยครับเมื่อคืนก็ได้สองตัว ครับเดี๋ยวกู้เบ็ดกันนะครับ หลังมือนี้ครับปลาคอใส่งามๆครับ ใส่ไข่ไก่ครับ ใส่พ่อเดปน ครับขออนุญาตเก็บครับ ยางน้ำปลาหกมานี่ครับ มาหอดหลัง สุดท้ายของ นี่ครับมาเจอ หมานี่แหละครับ บดีเลยน่าจะติดโดนละ นี่ครับติดถนนแล้วครับ ติดถนนทางไปบ้านโพครับทางลัด มันก็เป็น หมู่บ้านครับนี่ก็เป็นทาง ทางลัดไปบ้านโพครับ ไป บ้านทับใหญ่บ้านโพ หรือขามมูลไปทหารยาวไปพ้นทรายก็ได้ครับ ครับผมขออนุญาตเก็บปลาด้วยครับ ครับใส่เขามาหอมแง่เขามานี่แถวๆนี้ครับ หกเจ็ดหลังได้ปลาสามตัวครับถือว่าคุ้มเลยครับ ไม้นี่ต้องมีโอกาสอีกเทื่อนึงนะครับต้องมีได้ใส่อีกเทื่อนึงขอให้น้ำให้มีน้ำมาอีกสักนิดนึงก่อนครับ เพราะว่าฟังทางตรงขามในคลองนี่ในในถนนเนี่ย ถนนมันบ่มีน้ำครับงานนี้ได้ยินเสียงปลาบ่อนอยู่ครับแต่ว่าน้ำน้ำนิดเดียว ครับ ไปเบิ่งเบ็ดกันต่ออีกครับอยู่ ฟังกุดครับบัดนี้ ฟังกุด ประมาณห้าสิบกว่าหลัง เนี่ยครับมีน้ำอยู่ครับแต่ว่า มันมันบ่หลายแต่ว่าใส่ได้อยู่แล้วครับเนี่ยปลาดุกก็อยู่นี่แหละปลาดุกบ่คออยู่นี่นี่แหละ รุ่นกำลัง หากินหายาเนี่ย นี่แหละครับกันน้ำ ระดับน้ำดำๆเนี่ยครับ เป็นทะเลแล้วครับแถวนี้บ่ต้องเว้าถึง แนมตั้งแต่วัดมานี่ขาวถีบเลยครับ เหลือแต่ปลายไม้ หาปองเขากันครับเขาปองไหนเนาะนี่ ใส่มันนำเงินหน้างานนี้คือกันครับ สี่หลังได้สองตัวครับ ทางที่จะจะไปย่ามนี่แหละครับ จะไปกูน ใส่สี่หลังได้สองตัวแต่ในกุดนี่ได้ห่างๆครับบ่ค่อยกิน เนี่ยผมมาจะใส่เข้ามา ในหอมนี่ครับหอมน้ำเงี้ยเข้ามานี่ แต่ว่าเบ็ดบ่พอเอาไปลงในกุดหลายโพด มันมาเหลือมาหกเจ็ดหลังก็เลยได้ใส่มาน้ำเงินหน้าเมื่อกี้ครับครับครับในนี่สี่หลัง ครับมาลุ้นต่อไปครับ ขึ้นก็ได้ปลาดุกสองตัวครับในงานงานหน้างานนี้แหละ เอามาแล้วก็ลุ้นเลยครับนี่หลังแรก แหกหมาน ดุกครับปลาดุกโอ้เสือกจนเกี่ยวกันเลยครับ ครับขออนุญาตเก็บนะครับ ครับก็ใส่ ก็ยามเบ็ดมาหอด ครึ่งทางแล้วครับประมาณสามสิบกว่าหลังแล้ว ก็มีหลังมันมีอาการครับหัวปลามันอย่างนั้น นี่ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ บัวแดงกำลังสีบานครับ ปีนี้บัวแดงหลายแห้ง มันแพร่เร็วแห้งครับ เพราะช่วงหน้าแล้งนี่บ่สังเกตเลยสิมีเพราะได้ฝนมานี่ แตกกอเป็นกอเป็นกออยู่ เนี่ยบรรยากาศเศร้าๆครับกุดหนองมนครับ แนมไปพุ่นครับเป็นกุดบ่อครับหัว มันนี่ก็เป็นโค้ง ฟังตรงหามมังกกตาลหลายๆก็เคยรีวิวยางรีวิวให้เบิ่งอยู่ครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ง ครับมาเบิ่งเบ็ดกันต่อไปครับว่าเป็นปลาหยังครับเนี่ย ดึงค่อยๆตัวคือสิบ่ใหญ่หรอกครับ ในกุดบ่ผ่านนะครับได้บ่คุ้มเลย ตัวนี้เป็นปลากระเหียงหน่อย ขึ้นก็ได้ปลากระเหียงสองตัว เบ็ดพันเลย ครับเก็บเบ็ดก่อนนะครับ ครับผมกะยามมาจนเกือบสุด หลังสุดแถวสุดท้ายแล้วครับจุดโคดโค้งนี่นะครับโค้งกุดนี่ครับ มาได้รุ่นอยู่ท้ายๆครับ มีอาการอยู่สองหลังครับ หลังนี้ครับมีอาการนี่ โค้งเลย หัว อยู่ขึ้นไปอยู่ครับ มาลุ้นนำกันครับ โอ้เอียนครับอยู่อยู่ครับเอียนเอียน เอียนนั่นตัวขาวๆยาวๆเอียน หลังหนึ่งก็คืออยู่ในหอมนี่ครับแง่เข้ามาเนี่ย โตหอยเลยครับ โตปลาหอยเลย เดี๋ยวปลดหลังนี้ก่อนนะครับ เสือกพันจนหอด จนพันจนสิสุดเบ็ดครับ เนี่ยในหอมนี่ใส่อยู่สี่หาหลัง แล้วก็แง่แง่ไปทั้ง ขึ้นไปหาหมู่บ้านครับถ่ายหมู่บ้านก็ประมาณเจ็ดแปดหลังครับ ส่วนมากปลาจะขึ้นมาอยู่น้ำนี่แหละครับหลายกินกินเหยื่อดีติดเบ็ดดีอยู่ครับได้ส่วนมากก็ได้แถวนี้แหละครับเนี่ยปลาดุกสี่หาโต กับในงานหน้ากับในหอมที่ ทายแต่ที่เหลียก ในกุนนี่บ่ผ่านเลยครับ ได้อยู่สองตัวป่ะครับปลาคอตัวหนึ่ง เออปลาคอสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับในกุด ครับขออนุญาตปลดปลากันนะครับ ครับกลับมาหอดหลังรองสุดท้ายแล้วครับเหลืออีกหลังหนึ่งต้นยูคาหน่อยมันครับหลังสุดท้าย ตัวเมื่อคืนก็ได้ปลาเสื่อมใหญ่ตัวหนึ่งครับปลาเสื่อมตัวงามตัวหนึ่ง เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ มาเบิ่งนึกว่าจะบ่มีปลาครับดึงเบ็ดขึ้นมาจังดีน ปลาเสื่อมครับ ปลาเนื้ออ่อนของแสบครับ เนี่ยได้ตัวหนึ่งเมื่อคืนหลังสุดท้ายวันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งตื่มกัน กับปลาขะแยงหน่อยสามตัว ครับปลดปลากันครับ นี่ครับ ครับก็เก็บกู้เบ็ดแล้วเวลาครับตอนนี้ ก็ รอเบิ่งสรุป กันสุดท้ายตอนหอด เถียงอยู่กุดก่อนครับ นี่ผมก็มาลองกันซื้อครับลองเบ็ดใหม่ ต่อไปก็คือต้องสิขึ้นไปใส่น้ำหางเทิงครับธง ธงวัดครับ หมายต่อไปครับคือธงวัด อยู่ถ่ายวัดนะครับธงที่เคยรีวิวตอนมันแห้งแล้งนะ ให้เบิ่ง เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับประมาณหกโมงครึ่งครับตอนนี้ บรรยากาศรวมๆกับ นี่ครับข้าวเหนียวเขาก็ มาละ กำลังออกห่วง ตะเวนกำลังขึ้นครับ โอ้นี่มีน้ำแล้วตัวนี้ โอ้ยผมเห็นเมื่อคืนครับ ไม่ได้ขึ้นมาเบิ่งเมื่อคืนนี่ โอ้ยถ้าขึ้นมาเบิ่งเมื่อคืนนี่ผมสิ ย้ายเบ็ดขึ้นมา ไม่ได้ซองเบิ่งครับคาดแต่ใส่แต่ในกุด โอ้ย หมายอย่างงามเลย โอ้ยปะหมายสุดยอดเลยครับนี่ นี่แหละปลามันขึ้นมาในหอมนี่ครับนี่ นี่ เนี่ย ขึ้นมาหอมนี่ครับ ที่ได้ปลาคอตัวหนึ่งอยู่หลังหนึ่งมองมองนี่นะครับ เนี่ยมันขึ้นมาในหอมในห้องนี่ครับ หน้าฝนตกแห้งๆช่วงฝนตกแห้งๆนี่มันก็ขึ้นมานี่ครับ โอ้ยเสียดายแห้งครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิมาหาโอกาสใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับไม้นี่แหละครับ เนี่ย จากจากถนน ไอ้ลูกรังที่ตัดไปบ้านโพนะครับโค้งมานี่มานี่มานี่ครับ ใส่จักประมาณ สามสิบสี่สิบหลังก็พอครับพอได้กินพอได้ แกงพอได้บ่ได้ซื้อกับข้าว เนี่ยสิใส่อ้อมไปพุ่นละครับอ้อมไปทางกุดพุ่นครับ แต่ในกุดสิบ่ใส่ดอกครับ ในบุตในกุดสิบ่ใส่เพราะว่า มันบ่ผ่าน เมื่อยซื่อๆกลับเฮือนกลับมาเห็นลูกนกเป็ดน้อยครับ นี่ครับตัวนี้เลียวตัวประมาณซ้ำสองนิ้วนี่แหละ โอ้แม่เพิ่นอยู่พุ่นครับ แม่เพิ่นสิฮอดกกตาลล่ะ แต่ปลาโดนี่แล้วสัวมัน มันบ่ค่อยเหลือย้อนจังซี่แหละครับปลาสะโดหลาย นั่นนั่นนั่นนะครับ อืมลูกครับนี่ นี่ลูกมัน ตัวนี้น้อยแนมเกือบบ่เห็น พุ่นพุ่น ครับหายแล้ว เข้าคุมใหม่แล้ว ครับนี่ก็มารีวิวเบิ่งน้ำในนาครับ ว่าสิมาใส่เบ็ดเทื่อนาครับ ปลาขึ้นมาอยู่ทั้งผีไปเลยครับ พอได้ใส่อยู่ครับนี่คันแท่นี้ครับ ไปหาหนทาง ลูกรังที่ไปทางลัดไปบ้านโพครับ แล้วครับตามแนวเสาไฟฟ้าไว้พุ่นแหละ ถ้ามีน้ำหอดใส่ก็ใส่หอดนั่นแหละครับ ก็สิเอามาประมาณจักสี่สิบหลังน่าจะพอดีครับ บ่บ่ใส่หลายแล้วครับใส่จักสี่สิบหลังก็พอ เพราะว่าใส่น้ำกุดแล้วเกือบประมาณสี่สิบหลังได้ปลาอยู่สี่ตัว ส่วนมากได้อยู่ทางงานน้ำงานนาครับ น้ำงานนานี่ใส่หกเจ็ดหลังได้ปลาเฉลี่ยแล้วประมาณหกเจ็ดตัวก็เฉลี่ยประมาณหลังละตัวครับคุ้มกว่ากันอยู่ครับ นกเป็ดมันไปหาลูกมันแล้วครับ ปลามีหลายอยู่เลยครับบอดบูบาบูบาอยู่แต่ว่ามันบ่แม่น น้ำน้ำไหนาเนาะคันน้ำไหนานี่กินเบ็ดดีโพดแล้ว นี่มันกว้างแนวกินมันหลาย ต้องใส่ในกุดนี่คือต้องใส่นาแรงครับ ครับมาฮอดเถียงนาแล้วครับพาสิพามาเบิ่งหม่องขุดเหยื่อครับ หม่องนี้เป็นหม่อง อันประจำเลยครับ เนี่ยมองเขาเจ้าเอามาตากแดดไว้ พวกเขากู้ขึ้นไปเมื่อกี้นี่ครับ ได้พอ แล้วงานนี่แหละ หญ้านี่หญ้าเกี่ยวออกจากป่าบักพริกเก่าเนาะครับเนาะตรงนี้เนาะเป็นจะเป็นป่าบักพริกเก่าเนี่ย ป่าบักพริกเก่า หม่องนี้ก็เป็น หม่องขุดเหยื่อนะครับนี่หม่องเฮ็ดกับข้าวกินยาม ยามมาตุ่มมาโฮมกัน เสี้ยนแหเสี้ยนมองทั้งหลายครับ มาก่อยมาลาบมาก่อยกันกินกัน นี่ครับ ตอบักพริกยังเหลืออยู่นี่ครับ พอเพิ่นเอาออกไปเผาไฟทิ้งหมดแล้ว นี่ครับขุดเหยื่อเหยื่อตัวงามๆมันอยู่นี่แหละครับ เมื่อวานก็ขุดอยู่นี่แหละครับนี่ เนี่ยมอง แหล่งเหยื่อ หาปลา เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับนี่สวนบักพริกฝั่งนี้ก็ยังอยู่อยู่ครับนี่ อยู่คือเก่าอยู่สวน สวนพริกเพิ่นบ่ทันเอาออกมันเป็นหน่วยพอได้เล็มอยู่ นี่ครับ กันน้ำที่ ท่วมเมื่อ ปีที่แล้วเนาะปีหกห้านะครับนี่ กันน้ำนะครับนี่ ประมาณยืนอยู่นี่ก็ท่วมหัวแล้วครับเนี่ย ดีนะประตูบ่พังครับประตูประตูเข้าห้องบ่พัง พอเพิ่นก็มานอนนี่แหน่บ่มานอนแหน่ครับนี่มื้อนี้เพิ่นก็บ่ทันมา เพิ่นบ่ทันมาปิดไฟอยู่นี่ นี่ครับกันน้ำ เนี่ยเนี่ยนี่ครับกันน้ำครับกันน้ำเกือบวิดประตู ยืนอยู่นี่ก็ประมาณ เคียง สูงประมาณร้อยหกสิบห้านะครับเนี่ยคนสูงร้อยหกสิบห้าประมาณ ผมฟูๆนี่นะครับ ยืนอยู่บริเวณข้างในนี่ถ้าเอาไปข้างนอกๆก็ท่วมหัวเรียบ เรียบร้อยเลย ครับนี่แหละบรรยากาศบ้านๆครับ ส่วนมากก็เขาไปกินข้าวกันข้างในครับยามเช้ายามแลงแต่ว่ายามเว้นบางเทื่อเพิ่นก็มา ตุ่มมาโฮมกันอยู่นี่แหละครับ เสี้ยนแหเสี้ยนปลาทั้งหลายเสี้ยนมองทั้งหลายครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตาม รับเบิ่งรับชมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ มาฮอดบ้านแล้วครับ สรุปผลงานรอบเช้าครับ ได้ ส่ำนี้แล้วครับ รอบเช้าบ่ผ่านเลย แต่ก็พอได้ แล้วแลงแล้วง่ายอยู่